ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับเมื่อนี้ ยายเวียดเพิ่นเอาหน้างามประจำคอกมาเปิดราคาครับ แม่นี่กะท้อง กาเลสหกแปดครับเพิ่นรับประกันท้องพร้อมครับ อ่ารับประกันท้องรับประกันตำหนิเนาะยายเวียดเนาะแม่นี่เนาะ
กันเบิดครับ
รับประกันทุกอย่างเลยครับพี่น้องแม่นี่ผู้ใดมักรับประกันท้องนี่ ต้องแม่นี่เลยล่ะครับพี่น้องอ่าเป็นงัวสาวเนาะยายเวียดเนาะ
สาวครับได้สองปีหกเดือน
งัวสาวได้สองปีกว่าครับงัวสาว อ่าเพิ่นผสม กาเลียดไว้เคหกหกแปดได้สี่เดือนประมาณนี้ครับ ใบหลอดครบครับแม่นี่ อ่าแม่นี่เปิดไว้หลายปานใดเนี่ยเวียด
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน
แม่นี่เปิดไว้หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทเด้อครับพี่น้อง อ่าท้ายสูงหลายปานใดเนี่ยเวียด
ร้อยห้าสิบห้าบวก
ท้ายก็สูงร้อยห้าสิบห้าบวกครับพี่น้องแม่นี่
เกินกันนั่นครับ
ใหญ่หนาลึกยาวแข้งขาใหญ่แดงได้ทุกอย่างครับแม่นี่ มึงครับ อ่าขอเบอร์โทรยายเวียดเนี่ย
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองเด้อครับพี่น้องเบอร์โทรยายเวียดครับผู้ใดสนใจ
โอ้ครับ
อยากได้หรือว่าอยากเข้ามาส้มตัวจริงกะพิกัดกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ เขามาส้มตัวจริงต่อรองราคากับยายเวียดอยู่หน้าคอกได้เด้อครับพี่น้องเบิ่งครับแม่นี่ใหญ่อีหลีครับเพิ่นรับประกันท้องให้ รับประกันท้องพร้อมครับท้องได้เพิ่นผสมวันที่ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกสี่ครับเดี๋ยวเอาใบหลอดให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง
เอ็ดพร้อม
นี่ครับเพิ่นผสมไว้ใบหลอดครบครับ วันที่ผสมครับ แม่นี่เพิ่นรับประกันท้องให้ผู้ใดถามหาแบบรับประกันท้องต้องแม่นี่เลยครับพี่น้อง รับประกันท้องให้ นี่ครับ เค เอฟ หกแปดหกแปด อ้าว ตำนี้ บ่มีเนาะใหญ่เวียนเนาะ
ครับรับประกัน
รับประกันให้เลยตำนี้ ท้องก็รับประกันให้พร้อม
พร้อมรับประกันให้พร้อมครับ
ผู้ใดมักแบบนี้ เห็นถามหากันหลายรับประกันท้องนี่ ต้องตัวนี้เลยครับพี่น้องเบิ่งครับเนื้อหนังลำโตสีแดงแข้งขาใหญ่ บ่แม่นเพิ่นจด เอฟ ไว้พร้อมบ่นี่แม่นี่
ครับยศเอฟครับเอฟครับ
จด
เอฟหนึ่ง
เอฟ หนึ่งไว้ว่าซั่นครับพี่น้องโอ้ลูกออกมานี่ สุดยอดเด้ผมว่านี่ แข้งขาเนื้อหนังท้ายความสูงเงาหางใหญ่ๆครับแม่นี่ ใบก็ได้มาแล้วแม่นบ่ใบ เอฟ
ยังบอกมาแล้วบอกยังยังยัง
ใบยังบ่ทันได้
วันที่สองที่สาม
อีกบ่ดนเนาะ
ครับ
เบิ่งครับพี่น้อง ไผมักก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นเอาครับ ได้ทุกอย่างครับบ่ได้แต่คลิปหูดำ แม่นี่ เบิ่งครับเป็นแม่สาวสดๆเลยครับแข้งขานี่ใหญ่ กีบเล็บยังใหญ่ ใหญ่ทุกอย่างครับแม่นี่ สมน้ำสมเนื้อเลยครับ ผู้ใดมักแนวนี้ก็จังโทรมาต่อรองเอาเพิ่นเปิดไว้หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาท แม่นบ่นายเวท
ครับผม
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับ
เดี๋ยวหันจุงหันข้างมาอีกจักหน้อยกันนะนายเวท
หนูหนูมานี่ก่อนลูกพลอยชมพู
เอาส้ม ส้ม
เอามาพ่อพ่อมาพ่อพ่อเร็ว
เที่ยวแดดเที่ยว หุ่ม เบิ่งครับพี่น้องเป็นออกลูกกระทบแหน่จักหน่อย
ไป
แม่นี่ เบิ่งแข้งขาโลดครับกีบเรียบก็งามแข้งขาก็ใหญ่ดี
เดินลูกเดิน
สีแดงจึงคืนหมดแล้วครับ
เดินลูกเดินเดินเดินก่อนเดินก่อน
ก็ถือว่า โอเคเลยครับเบิ่งแน่ครับตำนี้เพิ่นรับประกันให้เด้อครับเบิ่งครับ
เบิ่งกันยางกันยางครับคนบกว่าเอาเงินครับ
เบิ่งการย่างการเดินเอาเบิ่งท่ายงท่าย่างครับพี่น้อง
ครับ
ความใหญ่ความหนาความลึกความยาวได้เบิดครับแม่นี่
ย่อครับได้แล้วครับเบิ่งเอาครับ
เบิ่งครับโอ้ยยืนท่ายืนเพิ่นเอาเบอร์โทรอีกรอบแน่ยายเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองพ่อเวทตัวจริง
เอาโทรมาหาเพิ่นเด้อครับพี่น้อง
นี่แหละครับวัวลูกคอกแท้มีเล็บไปพร้อมครับ
งัวลูกคอกเพิ่นครับพี่น้อง อ่าหน้างามประจำคอกเพิ่น ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาครับ เบิ่งครับข้อยกดีจังหาครับ
งูครับจับบังได้ลูกบังได้กันเลยครับ
เนื้อหนังย่นย่นครับ จับได้รูปได้ใบได้เนาะยายเวียดเนาะ
ครับจับไหลดูได้ใบได้เบิดครับหูครับ ยกคอขึ้นสวยๆลูก
สร้างหน่อยก็ว่าได้ครับแม่นี่
ขึ้นสวยๆหัวขึ้นสวยๆเร็วขึ้นสวยๆลูกอ่า
ใหญ่แห้งครับใหญ่แห้ง ท้ายร้อยห้าสิบห้าบวกกว่า
ครับสูงกันนั่นครับ
น่าจะสูงกว่าเนาะ
ครับ
สูสีกับใหญ่เวท เบิ่งครับโอ้ยกข้องามดีครับพี่น้อง
ตันมาก่อนเลยหกสิบครับ
เอาไปประดับคอกได้เลยครับแม่นี่ ตำนี้บ่มีรับประกันตำนี้ให้พร้อมครับเป็นแม่สาวเด้อครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ๆเลยครับแม่นี่ แข้งขาใหญ่อีหลีครับ วงข้อยกข้อ สู้ข้อดีสู้ข้องามครับ
เดินที่สวยลูก
หายางอีกรอบอ้าว
เดินที่สวยลูกที่สวยก่อนยกคอไปที่สวยลูกแมวที่สวย
โซ่โตโซ่โต
เอ้ยนางงามเลย
ถ่ายหนาๆตันๆใหญ่ๆเลยครับ
แมวไปเลี้ยงเร็วเดิน
ถ้าไปเฮ็ดเขาไว้แต่หน่อยโอ้ยคือสิได้การเลยครับพี่น้อง ใหญ่ๆแนวนี้
ดูข้างนี้ข้าง
แม่บอกแม่พันธุ์
สวย ยัด
ไผอยากได้ก็
สวย
โทรมาหาเพิ่นครับพี่น้อง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทต่อรองราคาได้พร้อมครับเพิ่นว่า
ใจสูงสี่ร้อยโลห้อง
ถือใจส่งฟรีร้อยโลเนาะยายเวทเนาะ
ครับ
บ้า ย่อยกดีขนาดครับแม่นี่
หนึ่งนะครับ
เป็น เอฟ หนึ่ง เพิ่นจดอยู่ครับเพิ่นส่งจดอยู่ อ่าบ่ทันได้ได้ใบมา ก็ผู้ใดได้ไปก็ถ่าแหน่จักหน่อยครับถ่าถ่าซะก่อนครับ เพิ่นจด F
สวย
เอฟ หนึ่ง ไว้ บานนี้ลูกออกมาก็จะเป็น เอฟ สอง บานครับ
แมน
อ่า กาเลตหกแปดนี่จ่ายลูกสุดยอดเลยครับเนื้อหนังความแดง ความยาวได้การเลยครับพี่น้องเอาไป ล่อกินน้องได้เลยครับแม่นี่เบิ่งครับ
ไม่บอกผมเลยครับ
แม่บอกแม่พันธุ์เงาหางใหญ่ดีเนาะใหญ่เวทเนาะ
แอนครับสูง
เงาหางใหญ่สูงไทยแข้งขา ได้เบิดทุกอย่างเบิ่งครับบู๊
ออกมาโชว์บังนี่ ออกมาโชว์จักเถื่อ
ผมบอกคน
การยกการย่อครับเบิ่งนะครับ
บอกเลยว่าบ่ผิดหวังแน่นอนครับแม่นี่ได้การครับ ใหญ่หนา เออ ยกย่อได้การเฮ็ด อ่ะจูงอีกรอบนี้เวทเอา
เดิน
จูงอีกรอบนึง
เดินอยู่แล้วครับ
มาหาใหญ่
เดินลูกเดิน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 
เพชรกับพ่ออยู่น้ำกัน
เดินลูก
เดี๋ยวนี้อีกรอบนี่เวทโซ่ตัวอีกรอบบานนี่เอา
เดินโตนะลูกโตหอมมึงลูก เร็ว โตโต
พิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้แม่
สวยมา
ท้องรับประกันท้องนี่ก็ โทรมาต่อรองกับเพิ่นเอาครับเบิ่งครับ ทายงทายางามดีเบิดครับ
ครับ
บ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิให้เพิ่นว่าส่งฟรีพร้อมร้อยโล
ใจ
ถูกใจส่งฟรีพร้อมครับร้อยโล
เอาไปกินหญ้าได้เลย
เอา
ไป
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ผู้ใดอยากได้นางเอกประจำคอกนัดในฟาร์มก็จังโทรมาหาเพิ่นครับพี่น้อง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาท ต่อรองราคาได้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม นี่ครับใบหลอดเพิ่น ครบครับครบครับ ใบหลอดครบ